นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ถึงกาลเวลา นั่งสมาธิภาวนา ให้พากัน นั่งขัดสมาธิ เอาขาขวาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรงแล้วก็หลับตา นึกบริกรรมภาวนาพุทโธ รวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน ให้จิตใจสงบระงับเย็นสบายใจของคนเรานั้นถ้าไม่สงบ เป็นใจที่เร่าร้อนอยู่ด้วยกิเลสราคะโทสะโมหะ ไม่สงบระงับเย็นสบาย ถ้าใจผู้ใดมารวมมาสงบอยู่ เป็นจิตใจที่เรียกว่าเย็นสบาย พุทธพุทโธ จริงๆหมายถึงจิตใจเราเย็นสบายนั่นเอง ฉะนั้นจึงให้รวมจิตรวมใจเข้ามาภายในเรื่องอะไรที่มันยุ่งเหยิงอยู่ในใจของเราทุกคนก็ให้ปลดปล่อยออกไปให้หมดสิ้น ถือเวลาการปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนานี่แหละเป็นการสำคัญเรียกว่าปัจจุบันธรรม ธรรมที่เป็นปัจจุบัน คือเป็นธรรมที่จะต้องยกจิตยกใจของเราให้สูงขึ้น ไม่ให้ไปหมอบอยู่ใต้กิเลสความโกรธความโลภความหลงกิเลสราคะโทสะโมหะอย่าเก็บมาไว้ในหัวใจ ทำใจของเราให้สูงคือว่าไม่ตกไปอยู่ฝ่ายกิเลส สูงกว่ากิเลสคือรู้เท่าทันกิเลส กิเลสนั้น รวมแล้วก็มากมายหลวงหลาย ที่มันผูกมัดลัดลึงทำให้จิตใจของคนเราติดอยู่ข้องอยู่ ภาวนาไม่ได้ก็เพราะกิเลสกิเลสความขี้เกียจกิเลสความขี้คลานกิเลสความมักกลับมักงอน กิเลสเหล่านี้เราต้องยกใจให้สูงขึ้นอย่าให้มันมาทับถมจิตใจ อันความสุขความทุกข์อันใดที่มีอยู่ในโลกนี้ทุกคนมันก็ผ่านมา โดยเฉพาะความทุกข์นั้น เราเกิดมาในโลกหลายปีหลายสิบปี ความทุกข์ย่อมได้ผ่าน ไม่ว่าทุกข์กายคือเจ็บไข้ได้ป่วยมีโรคภัยไข้เจ็บบังเกิดมีขึ้น ทุกข์ใจได้แก่ความอับอั้นตันใจหรือจิตใจเป็นทุกข์เป็นร้อนอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ย่อมมีเป็นธรรมดา เพราะว่าทุกข์เหล่านี้เป็นทุกข์ประจำโลก ประจำมนุษย์โลกใครเกิดมาเป็นคนความทุกข์ในเรื่องคนมันก็มีขึ้นในตัวมีขึ้นในใจของแต่ทุกๆคน แต่ว่าถ้าเราไม่ภาวนาให้ดีพุทโธธัมโมสังโฆไม่อยู่ในใจ เมื่อความทุกข์เหล่านี้มันพังเข้ามามันกระทบเข้ามา แล้วจิตนี้มันก็จะหลงหรือว่าจิตมันจะเกิดเป็นจิตมืดจิตดำขึ้นมา พิจารณาธรรมกรรมฐานไม่ได้ เพราะว่ามันมืด เหมือนกลางคืนกลางคืนถ้าไม่มีไฟ เดินไปมันก็ตำต้นไม้เหยียบขวากหนามเพราะว่ามันมืด ใจคนเราไม่ภาวนาปล่อยปละละเลยให้จิตใจคิดไปปรุงไปตามอำนาจกิเลสราคะตัณหา อันนี้แหละมันพาให้ใจคนเรามืด มันมืดมนอนธการอยู่ในตัวในใจความจริงนั้นตามันก็ไม่มืดเว้นเสียแต่คนตาบอดคนตาบอดนั้นแล้วว่ามืดนอก คนตาไม่บอดแต่ไม่ภาวนาไม่ละกิเลสอันมีอยู่ในใจของตนอันนี้ เรียกว่ามันบอดใน ใจมันบอดตาหนังนี่ไม่บอดแต่ตาในมันบอด ตาไม่ภาวนา ตาไม่รักษาศีล ตาไม่อยู่ภายในตาไปอยู่ภายนอก หลงไหลไปตามรูปหลงไหลไปตามเสียงตามกลิ่นตามรสนั่นเรียกว่า มันมืดใน ใจมันมืดอย่าไปให้ใจมืดให้ใจแจ้งใสหมดจดสะอาด คำว่าแจ้งใสนั่นอย่างไร ดูกายของตัวเองก็ให้เห็นว่า รูปขันธ์อันนี้มันมีชราพยาธิมรณะคอยเบียดเบียนอยู่เสมอ ไม่ใช่ว่าเมื่อมันเจ็บไข้ได้ป่วยโน้นข้างหน้ายังไม่มาถึงโน้น จึงว่าเบียดเบียน ดูชราความแก่มันเบียดเบียนอยู่ทุกเวลา แต่มันเป็นของลี้ลับซับซ้อนถ้าใจเราไม่สงบก็มองไม่เห็นใจไม่หยุดไม่อยู่ก็มองไม่เห็น ใจมันก็เข้าใจว่าเราอยู่ดีสบายไม่แก่ไม่ชรา โดยเฉพาะผู้ตกอยู่ในปฐมวัยมัชฌิมวัย คือวัยในการเป็นเด็กเป็นหนุ่มมักจะมองไม่เห็น ว่าเราไม่แก่ไม่ชราหารู้ไหมว่าความแก่ความชรานั้นมันไม่มีวันไหนเวลาใดหยุด เหมือนกับจุดไฟจุดเทียนจุดธูปแล้วมันก็ไหม้ ไปอย่างนั้นแหละอีกไม่นานมันก็หมดไป คำว่าแก่ชราหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยคำว่าตายเนี่ยก็เหมือนกัน มันไม่ได้หยุดไม่ได้อยู่มันติดแล้วลุกขึ้นมาแล้วมันก็ไหม้เรื่อยไป แก่ไปทุกวันทุกคืนทั้งยืนทั้งเดินทั้งนอนทั้งนั่งทั้งนอนทุกอิริยาบถ ทุกชั่วโมงนาทีวินาที มันเลื่อนไปอยู่มันแก่ไปอยู่ มันเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตลอดเวลา แต่เป็นของละเอียดมันปิดบังเรามองไม่เห็น ต้องภาวนาในใจเมื่อจิตใจสงบระงับตั้งมั่นก็มองเห็นรู้ได้เข้าใจความทุกข์เหล่านี้ทุกคนมันต้องผ่าน ความทุกข์ใจ ความทุกข์ใจเนี่ยมันมากมากเหลือล้นพ้นประมาณ เมื่อท่านตัดให้มันรวมๆแล้วท่านว่ากิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลง กิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะก็กิเลสอันเก่านั่นแหละ มันเต็มอยู่ในตัวเต็มอยู่ในใจ แล้วก็ว่ากิเลส1,500ตัณหา108มันก็อยู่ในใจ อยู่ในใจอยู่ในตัวอยู่ในอายตนะทั้งหลายเมื่อนับให้มันมากก็มากนับให้มันน้อยก็น้อย รวมเข้ามาในจิตใจอยู่ที่ไหนก็เพียรละกิเลสในใจของเรานี่แหละให้ได้ ความอยากความดิ้นรนในอารมณ์ใดๆเมื่อมันเกิดมีขึ้นแล้วท่านให้ชื่อว่าตัณหา จะเป็นกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาตัณหาอะไรก็ตามเมื่อมันเกิดขึ้นในใจมนุษย์ปุถุชนคนเราแล้ว มันลุกไหม้เหมือนไฟไหม้ ธรรมดาไฟเมื่อมันลุกขึ้นที่ไหนก็เผาที่นั้นทำที่นั้นให้วอดวายไป กิเลสราคะกิเลสโทสะอันมันเกิดมีขึ้นในจิตใจมนุษย์คนเรานี่ก็คล้ายกันมันไหม้ขึ้นมาที่ไหนแล้ว มันวอดวายไปหมด จึงให้ภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก อะไรอะไรทุกอย่างมันเป็นเครื่องเตือนใจเตือนใจของเราได้ทุกอย่างถ้าเราน้อมนึกรำลึกเข้ามา อย่างความตายก็ให้เอามาเตือนตาใจของตนอยู่เสมอ ถ้าไม่เอามาเตือนใจแล้ว มันทำให้จิตใจคนเราหลงได้ง่ายๆคือว่าลืมตาย ลืมว่าเราไม่ตาย คนเด็กคนหนุ่ม ลืมว่าตัวไม่ตาย เราจะต้องหาความสุขความสบายในทางโลกให้พอ เมื่อใกล้เข้าพรรษาผู้เตรียมบวชก็มาบวช ทีนี้หลวงพี่หลวงเณร ยังบวชแล้วก็เตรียมสึก อย่างนี้ก็มี เตรียมสึกพระพุทธเจ้าไม่ได้สอน กิเลสในใจของเรามันสอนมันบอกมันหลอกลวงมันผีหลอก กิเลสในใจคนเหล่านี้เป็นว่าผีมันหลอกผีนอกมันไม่มีผีใจเรานี่แหละมันหลอก หลอกว่าเราไม่ตายง่ายๆหลอกว่าเรายังไม่แก่ รอให้แก่เสียก่อนนี่ มันแก่แล้วก็ตาไม่ดีหูไม่ดี ไปไหนมาไหนก็ไม่ไหว ลุกขึ้นก็โอยปวดหัวเข่านั่งลงก็โอยปวดหัวเข่านั่นแหละทำอะไรได้ วุ่นวายขึ้นมาแล้ว ให้รีบทำเมื่อเรายังเด็กยังหนุ่มให้รีบเร่ง อย่าไปรอให้แก่ชราแก่ชราแล้วมันอะไรอะไรมันแก่ไปหมด ตาก็แก่อ่านหนังสือไม่ได้เพราะมันตามันแก่ จะใส่แว่นกี่ชั้นมันก็ ลำบากอยู่นั่นแหละ ฉะนั้นให้รีบเร่งเร่งรีบ ไม่ต้องไปรอให้มันแก่ชรา แล้วไม่ต้องรอให้มันตาย ไปตายมันจะไปทันอย่างไร เอาก่อนภาวนาก่อนนั่งภาวนา สวดมนต์ไหว้พระทำจิตใจของตนให้มีสติมีสมาธิมีปัญญา ไม่ให้ใจท้อแท้อ่อนแอมักง่าย จงเจริญอยู่ในจิตในใจ ร่างกายจะไม่ได้ทำอะไรใจก็ให้ภาวนา วาจาไม่ได้พูดอะไรใจก็ให้ภาวนา ใจก็ให้นึกอยู่ในคุณพระคุณธรรมให้มีธรรมะคำสอนอยู่ในตัวอยู่ในใจ เมื่อธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ในใจใจมันก็เกิดปีติธรรมมีความสุขอยู่ภายใน ใจไม่โกรธให้ใครใจไม่โลภเอาของใครใจไม่อิจฉาพยาบาทใคร คนเราเมื่อใจกิเลสมันเกิดขึ้นกิเลสตัณหามันเกิดขึ้นเมื่อตัวเองผิดพลาดก็ตามคนอื่นผิดพลาดก็ตาม มักจะไม่มองเห็นความผิดของตัวเองมองเห็นว่าคนโน้นผิดอย่างโน้นอย่างนี้ทำไม่ถูกไม่ต้อง แต่ว่าตัวเองทำไม่ถูกต้องไม่รู้ตนเองพูดผิดไม่รู้ตนเองคิดผิดไม่รู้ตนเองเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่รู้ทั้งนั้น นี่คือว่าขาดปัญญาขาดภาวนา แล้วก็อยากได้ปัญญาอยากได้วิชาความรู้ ความรู้มันมาจากไหน ความรู้มันก็มาจากจิตเมื่อเราเอาจิตเอาใจภาวนาน้อมนึกรำลึกอยู่ในทานในศีลในภาวนา แม้สิ่งใดเราไม่ได้ทำก็ให้นึกให้ได้เจริญให้ได้ ให้มันเข้าใจถูกต้องตามทำนองคลองธรรมไว้ เมื่อเรา ถึงคราวทำจิตทำใจให้สงบระงับเมื่อใดเวลาไหนให้มันได้ทุกเวลา ไม่ว่ากลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถ ตั้งใจลงไปให้ได้ เพราะว่าเมื่อมีภัยอันตรายมาถึงเข้าจิตใจเราจะได้ทันท่วงที เพราะเราเตรียมอยู่ภาวนาอยู่ในใจนี่ แม้ยังไม่แก่เราก็นึกได้ว่าเราต้องมีความแก่เป็นธรรมดาหนีความแก่ไม่พ้น แม้ยังไม่เจ็บเราก็เตือนใจของเราว่าเราต้องมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาหนีความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ได้ เมื่อเรานึกอย่างนี้ใจของเราก็ให้ซาบซึ้งลงไปในพระธรรมคำสั่งสอนนั้นๆไม่ใช่เพียงแต่ว่าเป็นภาษาคำพูดก็ใช้ได้ใจไม่ถึงเหมือนว่าใจไม่ถึงใจไม่รู้ เอาให้ใจนะมันรู้ใจมันถึงใจมันอยู่ในธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ถ้ามันอยู่ในธรรมนั้น อยู่ในธรรมอยู่ในถ้ำอยู่ในใจ เมื่ออยู่ในกายพิจารณากายอยู่อยู่ในใจภาวนาอยู่จิตใจมีความเชื่อความเลื่อมใส ไม่ให้ใจหลงลืมคือใจให้มีสติอยู่ทุกขณะทุกเวลาทุกลมหายใจ จนเป็นมหาสติเรียกว่ามหาสติมหาสมาธิมหาปัญญา เรียกว่าใหญ่สติใหญ่ปัญญาใหญ่สมาธิมั่นคงใหญ่ คือใจไม่ท้อแท้อ่อนแอ ใจเพียรใจพยายามที่จะเอาชนะกิเลสในจิตในใจให้ได้ แม้ผู้ที่ยังเอาชนะไม่ได้ก็ไม่ต้องท้อถอย ตั้งใจไว้อยู่เสมอ เพียรพยายามอยู่ทุกเวลา เพียรพยายามอยู่ทุกลมหายใจลมเข้าลมออกก็พิจารณาทำกรรมฐาน รวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน ความจริงนั้นจิตใจมันอยู่ภายในนี่แล้วไม่ได้ไปไหน แต่ว่าสังขารมารกิเลสมารมันดึงดูดให้ไปเห็นดีเห็นชอบตามอำนาจกิเลสราคะโทสะโมหะโน้น ไม่มารวมไม่มาสงบภายใน ไม่อยู่ในหัวใจมันอยู่นอกหัวใจ เมื่ออยู่นอกเกินไปอยู่นอกนานเท่าไหร่มันก็ยิ่งแข็งกระด้าง กระด้างกระเดือง กระด้างคือว่าเคลื่อนไหวไปมา ในสติปัฏฐานไม่ได้ จิตใจจะระลึกในสิ่งที่ดีมันไม่ยอมให้นึก จิตใจที่กระด้างกระเดืองอยู่ภายใน ภาวนาไม่ได้ภาวนาไม่ลงก้มหัวไหว้พระไม่ได้ อันนี้ท่านว่า มันเป็นความหลงของจิตผู้ไม่พินิจพิจารณาผู้ไม่ภาวนาอยู่ทุกลมหายใจ มันย่อมเกิดมีขึ้นมาได้แล้วในใจนั้นมันก็เป็นใจ กระด้างด้วย คิดอ่านธรรมะคำสอนไม่ได้ถ้าว่าคิดจะไปโกรธไปโลภไปหลงภายนอกนั้นมันสว่างไสวมันจะพาให้ตายอย่าได้ไปตามมันสังขารวิญญาณกิเลส รวมจิตรวมใจเข้ามาพุทโธในใจพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก นึกพุทโธพุทโธมันจะได้อะไร มันมีได้อยู่ให้นึกไปก่อนเจริญไปก่อน จนกระทั่งพุทโธนั้นมันรวมตัวรวมใจลงไปอยู่ในใจได้ จนเป็นองค์พุทธธรรมสังฆะอยู่ในจิตในใจแล้วนั่นแหละมันอยู่ที่นี่ เมื่ออยู่ที่นี้มาสงบที่นี้มาแจ้งที่นี้มารู้จักรู้แจ้งรู้จริงรู้อยู่ในจิตในใจนี้ตลอดเวลา ส่วนภายนอกมันก็ห่างไปเองอารมณ์สัญญากิเลสตัณหาความมุ่งมั่นปรารถนาตามกิเลสของตนนั้น ความอยากได้อยากดีอยากเป็นอยากมีอะไรยกไว้เสียก่อนมาทำจิตใจของเราให้มันหลุดให้มันพ้นออกจากกิเลส ให้ได้เสียก่อนจึงจะเข้าใจถูกต้องถ้าหากว่าไม่ภาวนาไม่ทำความเพียรภายใน ปล่อยให้โมโหโทโสฟุ้งซ่านรำคาญเข้ามาทับถมจิตใจของตัวเอง จนจมลงไปท่านว่าจมลงไปเหมือนช้างตกหล่มสัตว์ทั้งหลายตกลงไปในหล่มมันจมดูดเข้าไปในดินไปตายในใต้ดิน ฉันใดกิเลสความโกรธโลภหลงที่จิตใจของมนุษย์เข้าใจผิดคิดว่าเป็นความสุขความสบาย เห็นรูปว่าสบายฟังเสียงว่าสบายดมกลิ่นลิ้มรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มันสบาย มันสบายแต่ว่ามันพาให้เรามาเกิดมาตายในโลกนี้นับไม่ถ้วนแล้วพระพุทธเจ้าพระองค์ผู้พ้นไปแล้ว ว่าทุกๆคน มันหลงอยู่ติดอยู่ข้องอยู่ การมาเกิดในโลกในเป็นมนุษย์เป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉานตกนรกอเวจีขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเป็นไปมาเหล่านี้ ท่านว่านับไม่ถ้วน นับเป็นอเนกชาติแล้วว่านับภพนับชาติไม่ถ้วนมันมากมายจะนับเป็นอย่างไรอย่างไรมันก็นับได้ คนเรามันเกิดมันตายอยู่ตลอดเวลา เกิดตายนี่เขาหมายรูปประขันธ์ร่างกายมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วระยะการ แล้วมันก็แตกตายไป อันจิตใจที่เต็มไปด้วยกิเลสมันเกิดมานานแล้ว นับไม่ถ้วนแล้ว แต่มันปิดบังไว้ไม่ให้เรารู้ ถ้าไปรู้เสียมันก็จะ เสียท่ากิเลสมารสังขารมารมันจะไม่ได้นำมาใช้อีก เหมือนพระพุทธเจ้าของเราพระอริยสงสาวกเจ้าทั้งหลายท่านรู้ เมื่อท่านรู้แล้ว เอาท่านมาใช้ไม่ได้เอามาหลงในโลกนี้อีกไม่ได้ ทีนี้ปุถุชนคนเรามันหลงอยู่แล้วมันมืดอยู่แล้วมันดำอยู่แล้ว เมื่อกิเลสเหล่านี้มีอยู่แล้วนะ มันหามาเพิ่มได้ หามาให้หลงได้ เพราะว่ามารกิเลสกิเลสในใจของแต่ละบุคคลนั้น มันอยู่ในใจเรามันอยู่ในตัวของเรามันอยู่ที่กายวาจาจิตเนี่ยมันรู้ ว่าเราเป็นจริตอะไรจริตราคะตัณหามันก็เอาเรื่องราคะตัณหามาหลอกเลี้ยหลอกลวง หรือใครเป็นโทสะจริตศรัทธาจริตพุทธจริตจริตอะไรก็ตามมันรู้ รู้แล้วมันก็เอาเรื่องเหล่านั้นแหละมาหลอกมาลวงให้หลง เราไม่ภาวนาให้ดีตั้งใจไม่มั่นคง ก็จะหลงไปตามมารกิเลสเหล่านี้ เวลาใดไม่ดีเท่ากับเวลานี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้ที่เรายังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่ วันข้างหน้าไม่มีใครรู้เรารู้แต่เวลานี้ยังมีชีวิตลมหายใจอยู่ ต่อไปข้างหน้าไม่มีใครรู้มันจะตายเมื่อใดเวลาใดไม่มีใครรู้ มันตายแล้วนนละจึงรู้ว่าคนนั้นตายแบบนั้นคนนี้ตายแบบนี้ เมื่อมันยังไม่ตายนี่มันยังหากินได้อยู่ ไม่ค่อยรู้ จึงจำเป็นต้องมีวิธีการปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนาอย่าได้มีความท้อถอย ให้มีความภาคความเพียรความพยายามอยู่ในหัวใจ จิตใจท่านไม่ให้นิ่งนอนใจจิตใจที่ไม่นิ่งนอนใจระลึกอยู่ อันนี้ท่านว่าเป็นสติ สติปัฏฐาน ระลึกอยู่ในกายในเวทนาในจิตในธรรม ระลึกอยู่ในกายในจิตเนี่ยให้มันรู้ให้มันเข้าใจ อย่าไปเข้าใจว่าเรานึกนิดๆหน่อยๆก็พอแล้วมันยังไม่พอนึกจนมันรู้มันเข้าใจ เดี๋ยวนี้เลิกเจริญเล็กๆน้อยๆมันไม่พอกับเหตุการณ์ไม่พอกับความหลงแก้ความหลงในใจไม่ได้ นึกเจริญภาวนาจนมากท่วมท้นความหลงทั้งหลายมันจึงหมดไปสิ้นไปได้ ถ้าเราเจริญเล็กเล็กน้อยทำน้อยๆมันก็ไม่พอจึงจำเป็นจะต้องรวบรวมกำลังจิตกำลังใจให้เป็น พลังงานอันสามารถอาจหาญไม่มีความท้อแท้อ่อนแอในดวงใจ ศีลที่เรารักษาก็รักษาให้มันดีเจริญขึ้นไป สมาธิที่ตั้งจิตตั้งใจได้บ้างแล้ว ก็ให้ตั้งจิตตั้งใจให้มันเจริญก้าวหน้าอย่าให้มันถอยหลังเข้าคลอง ถอยหลังเข้าคลองถอยหลังคืนบ้านมันได้มันไม่ไปไหนแหละแต่มันเป็นทุกข์ตัวเอง กว่าจะมาศึกษาธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนาได้ กว่าที่เราจำได้มานั่งสมาธิภาวนาหลับตานึกพุทโธทำใจให้สงบระงับ มันยากอยู่ แต่เมื่อเราได้มาถึงมาพบแล้วเราก็ไม่ต้องอยากทำปฏิบัติเรื่อยไปภาวนาอยู่ทุกวันคืนยืนเดินยืนเดินนั่งนอนก็ไม่ให้ประมาท มีสติอยู่ทั้งนั้นเตือนใจของตนอยู่ทั้งนั้นอย่าได้ประมาท คนประมาทมัวเมาหรือว่าใจเราประมาทมัวเมานั้นมันเป็นมาแล้ววุ่นวายในโลกนี้ไม่มีที่จบที่สิ้น เป็นทุกข์เป็นร้อนทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตทั้งใจมันมีความทุกข์มาแล้วทุกๆดวงใจ เมื่อความทุกข์เหล่านี้มีเราก็มาเปลี่ยนให้จิตใจดวงนี้ภาวนาพิจารณารูปนามกายใจของตัวเองให้รู้ให้เข้าใจ สิ่งเหล่านี้มันมีอยู่แต่ว่าจิตของเราไม่สงบตั้งมั่นไม่มาพินิจพิจารณาเลยเป็นจิตหลงจิตเมาจิตไม่รู้ ก็เลยมัวเมาไปอย่างนั้นเองถ้าเรารู้สึกสำนึกขึ้นมาได้ว่า ทุกวันคืนเดือนปีที่เราเป็นอยู่นี้ความแก่ความชราบังคับบัญชาร่างกายสังขารเราอยู่ตลอดเวลา เราไม่รู้ได้ว่าความเจ็บความไข้ความตายมันจะมาถึงเราเมื่อใดเวลาใด ยังไม่เจ็บมันก็เจ็บได้เจ็บแล้วมันก็เจ็บเพิ่มไปอีกมันหายก็ได้ ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนในโลกเหล่านี้ จะเที่ยงแท้แน่นอนดีที่สุดก็คือว่าตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาละกิเลสความโกรธความโลภความหลงนี่แหละมันเบาบางหมดสิ้นไป เมื่อกิเลสหมดสิ้นไปแล้วมันเที่ยงแท้แน่นอนแหละมัน เที่ยงแท้แน่นอนต่อพระนิพพาน นิพพานังปรมังสุญญังนิพพานังปรมังสุขัง นิพพานเป็นสุขก็คือใจเป็นสุขใจสบายใจทำความเพียรใจภาวนา ใจไม่ลดละในการประพฤติดีปฏิบัติชอบประกอบในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล เหตุนั้นหน้าที่ของเราทุกคนที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาแล้ว ก็มีหน้าที่จะต้องประพฤติปฏิบัติสิ่งใดที่เราได้ผ่านมาแล้วได้เลิกได้ละมาแล้วอย่าให้มันกลับไปอีก ให้มันไปสู่ทางสูงทางเจริญทางต่ำนั้นมันตกไปเองไหลไปเองธรรมดากิเลส ท่านเปรียบเหมือนอย่างน้ำมันไหลลงไปสู่ที่ต่ำใจคนเราถ้าใครปล่อยให้มันไหลไปคิดไปพูดไปทำไปในทางที่ต่ำทราม มันก็ไปได้นั่นแหละเพราะว่ามันชอบอย่างนั้น เมื่อเราเห็นว่าอย่างต่ำมันพาความทุกข์ความเดือดร้อนให้บังเกิดขึ้นเราก็อย่าไปตาม ตั้งใจของเราให้ดีขึ้นให้เจริญขึ้นให้รู้จักรู้แจ้งรู้จริงรู้อยู่ในกายในจิตในตัวของเราเอง อย่าไปมัวหาความรู้ทางนอกเอาความรู้ภายในอันมันมีเต็มอยู่ในกายวาจาจิตของเรานี้ ให้เป็นไปเพื่อความสงบตั้งมั่นในธรรมปฏิบัติไม่ใช่ว่าหลับตาอย่างเดียว ลืมตาก็เห็นหลับตาก็มีอยู่จะหลับจะมืนเป็นเรื่องของตาหูจมูกลิ้นกายใจ จิตใจของเราภายในให้มีความตั้งมั่น ภาวนาอยู่ในหัวใจของตนให้ได้ตลอดทั้งกลางวันกลางคืน ยืนเดินนั่งนอนทุกกิริยาบถ เมื่อทำอยู่เสมอเจริญอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน สิ่งที่ไม่รู้ก็หายไปสิ่งที่รู้จักรู้แจ้งก็บังเกิดมีขึ้นในตัวในใจของเราทุกคนนั่นแหละ ฉะนั้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง